อันนี้ครับพี่น้อง แซ่บๆครับมาบ่ต้องไปกำหนดนะครับ ว่ากินไล่ขวางหรือไล่อะไรนะครับ เพราะว่าแซ่บอยู่แล้วนะครับ
ถ้ากินกำหนดไล่น่ะคือว่าต้นสิฝาดบ่บ่ค่อยหวานนะ
อื
<laughs> ถ้าต้นแซ่บอยู่แล้วกินแบบไหนก็ได้
มนี่ครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับฟังเสียงเลยครับ นี่ครับ กรอบครับ อืม สุดยอดครับ ครับสวัสดีครับพี่น้องครับ อ่ามื้อนี้บ่าวโชคอ่าพอดีผ่านมาทางหนองบัวนะครับอ่าพอดีมา อ่ามาเล่นน้ำไอายเพิ่นนะครับอ่าสวนอินทผลัมนะครับ ตอนนี้ก็ กำลังจะให้ผลผลิตแล้วครับ อันนี้ครับกำลังจะให้ผลผลิตแล้ว อ่าเดี๋ยวไปเว้ากันครับเจ้าของสวนนะครับอ่าสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับเจ้าของสวนชื่อว่างไหนครับ
ชื่อว่าประวิทย์ครับหัน
อ่าพี่
สวนสวนณัจฉรียาอินทผลัม
สวนณัจฉริยาบ่
ครับณัจฉรียาอินทผลัมหนองบัวลำภู
ณัจฉริยาอินทผลัมหนองบัวลำพูนะครับอันนี้ครับ
ตรงข้ามสนามกีฬากลาง
ครับตรงคำสนามกีฬากลางจังหวัดหนองบัวนะครับ อันนี้ครับพี่น้องโอ้ยครับอันนี้พันธุ์ใดครับเนี่ย
อันนี้พันธุ์บาฮีแลบอ่า ดี พี ดี แลบของอังกฤษครับ
โอ้เป็นของเนื้อเยื่อตัวนี้แมันบ่
เนื้อเยื่อ เนื้อเนื้อเยื่อครับนำเข้ามาจากอังกฤษ
โอ้ยครับ อายุนี้ปลูกหลายปันไดครับ
อยู่นี่ที่แรกก็ปลูก เนื้อเยื่อสองร้อยต้น
สองร้อยต้น
ก็แบ่งขายไปตอนนี้ก็ด้วงกินแหน่ยังในก็เหลือ ประมาณร้อยห้าสิบต้นนี่
ร้อยห้าสิบต้นเนื้อที่ประมาณเท่าใดครับจากไร
เนื้อที่สิบไร่
อ๋อสิบไร่เนาะครับเนาะ อ่านี่ครับพี่น้องโอ้งามหลายครับอ่าถือว่าหน่วยใหญ่ได้ครับนี่ นี่ครับพี่น้องหน่วยใหญ่คักนี่อ่าที่ใหญ่เพราะว่าหยังครับ อ่าทางสวนนี่เพิ่นจะเอาไว้บ่หลายนะครับ เอาไว้ประมาณเท่าใดครับสิบกว่าหน่วยเนาะ
เส้นหนึ่งนี่ครับเส้นเส้นเส้นยังสี่ครับ
ครับ ครับเสียนหนึ่งก็บ่เกินสิบหน่วยครับ
เอาไว้ประมาณสิบห้าหน่วยแต่ว่ามันก็ร่วงมันร่วงมันร่วงในกระเหลือเหลือน้อยมันเลยไง
อ่ามีร่วงมีหยังเนี่ย อ่าครับ ครับเหลือหน่อยๆแบบนี้ใหญ่ครับนี่ครับลูกแบบอ่าบิ๊กบิ๊กเลยครับอ่านี่ครับพี่น้องเนื้อที่เพิ่นกะจักไร่กะ
สิบไร่
เนื้อที่สิบไร่นะครับ
นี่ต้น ต้นนี่ขนาดดวงล่งสิตายแล้วปีที่แล้วนี่
โอ้
ต้นแบบว่าเฮาโยกสิต้นล่มสิล่มเลยเลย
แม่นบ่
อืมแต่มันก็ยังให้ผลผลิตได้อยู่
อ่าตอนนี้คือขึ้นมาแล้วนะครับ สามารถให้ผลผลิตได้ โอ้นี่ครับพี่น้องนี่ครับของแท้ครับอันนี้
อันนี้หามแล้ว
อ่าคักๆเลยครับ
ประมาณเดือนหนึ่ง
อ่านี่ครับอีกหนึ่งเดือนครับพี่น้องครับ อีกหนึ่งเดือนก็จะให้ผลผลิตแล้วครับสำหรับอินทผลัมพันธุ์บาฮี
อันนี้ก็ประมาณใส่ใส่เอ
ใส่เอมันบ่บ่แม่นพรีเมียมมันบ่
อันนี้ พรีเมียมอันนู้น
อ่าพรีเมียม
เนี่ยเพราะว่าอันนี้มันมันสีหลายกว่านะ
อืม อ๋อ
เพราะถ้าจันมันใหญ่ลูกหลายกว่ามันมันสีหน่อยกว่า
ครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่หน่วยครับ ประมาณ อ่าประมาณนะครับ เอา อันนี้ครับ หยอกกันแล้วครับ
นี่อันนี้ไว้หน่อยพรีเมียมอยู่
โอ้อันนี้พรีเมียมมันบ่นี่โอ้นี่ครับพี่น้อง
ถ้าเอาเอาไว้น้อยๆคือจันน้อยๆมันสิลูกมันสิใหญ่
อ๋อครับนี่ครับกำลังดีครับ
อืม
อ่าต้นนี้อายุจักปีแล้วครับอินทผลัม
ต้นนี้ห้าปีครับ
ห้าปีแล้ว
ประมาณห้าปี
อ่าผมถามเป็นข้อมูลได้บ่ครับ ตอนที่เอาอินทผลัมมาลงนี่อ่าต้นละจักบาทครับ
ตอนนั้นเป็นยุคที่ว่า ยุคกลางๆเนาะ
ยุคแบบอ่ากำลังบูม
พันสองร้อยห้าสิบบาทตอนนั้นสั่งมา
ต้นหนึ่งหนึ่งพัน
พันสองร้อย
พันสองร้อย
แล้วมันก็สิขึ้นมาจนมาถึงสองพัน
สองพันกว่า
สองพันห้า
อ่าทั้งไรนี่เบิดไปเท่าไรครับ เฉพาะปลูก
ก็ประมาณสามแสนเฉพาะต้นพันธุ์
สามแสนโอ้เฉพาะต้นพันธุ์ได้ครับพี่น้องสามแสนไหนจะระบบน้ำอีกโอ้ครับ
สามแสนกว่า สี่ห้าปีเนี่ยก็หมด
อ่าครับ
น่ะนี่มาเบิ่งหน่วยหน่วยใหญ่หลายนี่พรีเมียมคือใหญ่
ครับส้มนี่คือส้มพรีเมียมครับพี่น้องไงครับ
คือถ้าว่าอยากอยากได้แบบนี้ต้องเอาไว้น้อยๆ
อ่าแมนครับบ่ต้องเอาหน่วยไปหลายครับ ประมาณสิบหน่วยพอดี อ่าสิบหน่วยพอดีครับ
ไกลไกล
ถ้าไร่หนึ่งนี่ได้เท่าไรครับเนี่ย
อันนี้น่าจะสี่โล
สี่โลโอ้สี่โลนะครับ ราคาก็ ผมว่าบ่ต่ำกว่าสามร้อยนะครับอ่าอินทผลัมก็ขอให้ อ่าได้ราคาดีๆครับ ปีนี้ครับ เพราะว่า อ่าสวนกับอินทผลัมกับปีหนึ่งกินเท่านึงครับผมได้กินเท่านึง
ระยะเวลาหนึ่งเดือน
อ่าหนึ่งเดือนครับ
ถ้าบ่เฝ้ากินก็สิหมดก่อน
ครับ เพราะว่าเป็น
พันกินสดนะ
ครับพันธุ์กินสดก็จะเป็นแบบนี้ครับอ่าหนึ่งเดือน
เดี๋ยวพาไปเบิ่งอัน เพาะเมล็ด
ครับ
ได้ดี ที่หนึ่งของสวนเลย
พอเมล็ดแต่ว่าอ่ากายพันธุ์แม่นบ่
เพราะเม็ดมันสิกลายพันธุ์ตลอด
ครับ แต่ว่ากายพันธุ์นี่เป็นแบบกายดี
กายดีก็มีกายบ่ดีก็มี
อ่ากายดีกายบ่ดี แต่ว่าอยู่นี่กายดีครับพี่น้องครับ
แต่ว่าเพาะเม็ดนี่มันก็บ่ คือว่าเอาแน่บ่ได้นะ
ครับเอาแนวนอนบ่ได้เด้อพี่น้องพอเมล็ด ตัวนี้พอเมล็ดบ่เนี่ย
ตอนนี้เพาะเมล็ด
โอ้ครับ
ตั้งต้นเพาะเมล็ดมา
พอเมล็ดแต่ว่ากายพันธุ์แต่ว่ากายเป็นดีครับผม โอ้คักแท้ พอเมล็ดตีนี่ ป๊าดผมลองหู้เลยครับพี่น้อง
มัน เสียอย่างเดียวมันหวานหลายอัน พวกเพียพวกอย่างมันมากๆต้องต้องล่างดู
แมนบ่ ต้องห่อไว้ดีๆครับ อืม
พอขนาดนี้แล้วก็ พวกเพียอย่างยังมาก
ป๊าดเมื่อกี้ผมมาหน่วยไงคักแล้วครับมาเจออ่าพ่อเมล็ดกายพันธุ์ดีนี่นี่ครับกายพันธุ์เด้อครับนี่
อันนี้ยังบ่สุกปานใดเอาลองลองกินเบิ่ง
แม่นบ่โอ้ซิมแม่นบ่ครับบ่าวโชคกับซิมหน่วยหนึงครับเพิ่นให้ซิมเนาะครับเนาะ ป๊าดคือหวานแท้ โอ้แซ่บหลายครับอ่าเป็นอ่าปลูกด้วยเมล็ดนะครับพี่น้อง
อันนี้เป็นเป็นต้นที่
ครับ แต่ว่ากลายพันธุ์ดีครับพี่น้องนะครับ ก็สุดยอดครับพี่น้องครับ อ่าความหวานนี่คัก
ให้เบิ้งเนื้อให้เบิ้งเนื้อไกลๆ
อืมนี่ครับ เนื้อกรอบครับพี่น้องนี่ครับ ย่างกรอบเลยครับ บาดแซ่บแซ่บ อือหือ เป็นพ่อเมล็ดครับแต่ว่ากลายพันธุ์แบบกลายดีครับผมนี่ครับหน่วยบางใหญ่เลยครับ โอ้หวานอีหลีครับตั้งแต่ผมกินอินทผลัมมานี่นี่แหละครับสุดยอดเลยครับ กลายเป็นแบบอ่ากลายพันธุ์นะครับแต่ว่ากลายพันธุ์ดีนะครับพี่น้องนี่ครับ อือหือ นี่ครับพี่น้อง หวานครับ ผมมีฝาดเลยครับ ผมมีฝาดเลยครับพี่น้องหวานครับ แซ่บครับแซ่บ หวานกรอบ เก็บเดือนไหนครับเนี่ย
อันนี้ประมาณ อีกจัก สิบครึ่งเดือนประมาณครึ่งเดือน
ครึ่งเดือนอ่าส่งทางพัสดุบ่ครับ
ส่งหมดครับ
ส่งแมันบ่อ่าขอเบอร์นะครับบัตรคามีเพื่อมีพี่เพียงน้องนะครับสนใจนะครับเสียบิลีครับพี่น้องนี่ครับ
ศูนย์เก้าห้า เจ็ดหกสามแปดสองศูนย์เก้า
อ่าครับ
ประวิตรครับ
อ่าประวิตรเนาะ
ครับ
อ่าครับเดี๋ยวก็ตามเบอร์ครับพี่น้องครับถ้าอ่าพี่น้องสนใจนะครับที่เบิ้งอ่าคลิปบ่าวโชคนี่นะครับ กับอินทผลัมนะครับก็มีทั้งอันนี้ครับถ้าเป็นมีจากต้นครับแบบนี้
แบบนี้ไอ้มีมีอยู่ต้นเดียวเลยทางโน้นก็มีแต่บ่คือกันเดี๋ยวพาไปเบิ่งทางโน้นอีก
พอเมล็ดถ้าพอเมล็ดก็ จะบ่แน่นอนนะครับแต่ว่าต้นนี้จะกลายกลายเป็นแบบกลายพันธุ์นะครับกลายพันธุ์แต่ว่า กลายเป็นว่ากลายพันธุ์ดีนะครับแซ่บกว่าเก่าอีกนะครับนี่ครับสุดยอด
สำหรับอันคนที่เขาขายเป็นเขาขายหน่วยละร้อยเด้หน่วยร้อยสองร้อยเขาขายสีแดงให้
อืม
เดี๋ยวนี้เขาขายกันหน่วยละร้อยสองร้อยเอาไปพัฒนาเอาไปปลูกต่อสินะ
อืม
แต่ว่าเขาก็ขายบ่บ่ได้ขายแบบนั้นหรอกก็ขายเป็นกิโลธรรมดานี่แหละ
ขายเป็นกิโลคือเก่านะครับกเรื่องราคาก็เดี๋ยวฮอด อ่าหนาขายนะครับก็ตามเบอร์ครับพี่น้องอ่าโทรสอบถามได้นะครับ อันนี้ครับพี่น้องอุ้ยครับสะอวนของเพื่อนนะครับที่เพื่อนเฮ็ดได้ก็ดีใจน้ำเพื่อนนะครับ นี่ครับทุกทลายเลยครับพี่น้อง อ่าแต่ก่อนเฮ็ดงานอยู่ไสครับ
นี่ก็เฮ็ดงานอยู่ เกาหลีครับ
อยู่เกาหลีเนาะครับเนาะ
อยู่เกาหลีก็มาปลูกแล้วก็มามีคนดูแลก็เลยได้ออกกลับมาดูแลเอง
อ่า อืม ครับ กลับไปเฮ็ดงานเกาหลีคือบ่าวโชคครับไปอิสราเอลเนาะครับเนาะ อ่าแต่ว่าอ้ายเพิ่นไปเกาหลีเพิ่นก็สิหมานหลายกว่าครับ ซื้อที่นำบ่ครับหรือว่าที่เจ้าของมีอยู่แล้ว
ก็ซื้อที่ครึ่งหนึงแล้วก็ ที่อันพ่อเฒ่าแม่เฒ่าอีกครึ่งหนึง
อ๋อซื้ออ่าเป็นของที่ ที่ก็มีอยู่แล้วนะครับซื้อเพิ่มเติมนิดหน่อย ก็พอมีเงินลงทุนเพิ่นก็มาลงทุนเฮ็ดนี่เนาะครับเนาะ ก็ได้ขายมาจากปีแล้วครับหัวหน้า
ไปขายมาปีที่แล้วกับปีนี้ครับ
ปีที่แล้วกับปีนี้ขายมาแล้วครับ ปีที่แล้วได้เงินหลายปานใดครับอ่าขอสอบถามเนี่ย
ปีที่แล้วนี่ได้ทุน <laughs> บ่ได้กำไรปานใด
นะ ได้แต่ทุน
เพราะว่าเศรษฐกิจบ่ดีมัน
อ๋อเพราะเขาก็ลงทุนไปหลายเที่ยวแรกเนาะ
ครับ
อ่าเพราะว่าอ่ามีทั้งต้นพันธุ์แล้วก็มีทั้งหลายๆอย่างนะครับ
อันนี้ก็จะเริ่มกลายเป็นสีแดงอันนี้ก็เพาะเม็ดคือกัน
ครับอันนี้ก็พร้อมด้วยเมล็ดครับอ่าฟังนี่เนาะครับเนาะ
ส่วนส่วนเนื้อเยื่อนี่มันสิคือกันหมดสองร้อยต้นก็คือกันหมดทั้งหมดนะ
นะครับ ครับ
ก็เลยพามาเบิ่งเพาะเม็ดเพาะเพาะเม็ดมันสิแตกต่าง
แต่ อืม พอเมล็ดจะแตกต่างนะครับอาจจะไม่เหมือนเดิม อาจจะกลายเป็นพันธุ์ดีหรือว่าอาจจะอ่าอันนี้เป็นกึ่งกึ่งบาฮี่เนาะ
กึ่งๆอันบาฮีอาจสิ
เป็นคล้ายๆแดง
อาจ แดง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 ก็คือไอ้หัวไนซี่
อ่า จะแดง อ่าแมนจะแดงกับบ่แดง อันนี้ตัวได้ครับเนี่ย
สิพาชิมเพาะเมล็ด
อันนี้กับพ่อเมล็ดสิครับ
เพาะเมล็ดคือกัน
โอ้นี่ครับ
มันจังสีหลากหลายอ่ะนะ
ต้นนี้น่าจะแซ่บได้ผมมา
หลายอย่างเนี่ยยังบ่สุกเด้แต่ว่า รู้สึกว่ามันใช้ได้ตัวนี้ออกออกปีแรกได้ปีนี้
ใส่ได้มันบ่ มันบ่ปีแรกดิ
ปีที่ปีที่แล้วบ่ออก
อืม
ยังบ่สุกนี่ห้ามๆอยู่
เอา ให้ผมเดี๋ยว <laughs> ชิมทุกต้นนี่แหละครับปาดมือนี้ผมฟุกขนาดเลยครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆครับ
อันนี้ยังห้ามๆอยู่มาท่านสุก
อ้าวต้นนี้ ต้นนี้แซ่บครับ
ตัวนี้ได้เลยถ้าสุกนะ
แมนแมนแมนแซ่บคือต้นแรกเลยครับเนี่ย
นี่ ยังบ่ทันสุกนี่
อะไรครับ
แต่บ่รู้ว่ามันพันธุ์อหย่างมันกลายมา
ครับขอบกรอบพี่น้อง อือ
ไป
มาทานครับพี่น้องมาทาน อันนี้ครับเนื้อที่สิบไร่พี่น้อง ก็เดี๋ยวพาไปเบิ้งนะ
การเปิดน้ำต้องเปิดแบบนี้
แม่นบ่
ให้ม้าเล่นได้นี่
อืม
ฝนตกก็ต้องเปิดคือกันนี่
ครับ
เพราะว่าถ้าเกิดเราบ่เปิดน้ำฝนตกมาเนี่ย มันสิดูดกินแต่น้ำฝนแล้วมันสิแตก
อะไรแตก
ลูกมันสิแตก
นุ อ๋อลูกมันจะแตกอ่านี่ก็เป็นความรู้ใหม่นะครับ
ฝนตกมานี่มันสิดูดอันน้ำฝนมันมีไนโตรเจนหลายเนาะ
อืม
มันก็สิดูดเอาน้ำฝนไปหลาย ลูกมันสิแตกเขาต้องเปิดน้ำธรรมดานี่น้ำบ่อน้ำ
อ๋อครับก็เป็นความรู้ใหม่เด้อพี่น้อง
ผสมน้ำ
ถ้าปลูกอินทผลัมช่วงเป็นหน่วยถ้าบ่อยากให้หน่วยแตกก็คือต้องเปิดน้ำ เปิดน้ำให้ขังไว้นะครับ
ถ้ารู้ว่าฝนสิตกต้องเปิดก่อนเลยแห้งๆเลย
แมน
ให้เต็มเลย
เปิดให้น้ำขังไว้ครับรอบๆก่อนนะครับ อ่าต้นนี้คือหยังครับ
ต้นนี้ก็คือเพาะเม็ดไก่ดีคือกัน
พอเมล็ดอีก พอเมล็ดกลายพันธุ์ดี
คล้ายๆว่าเป็นบาห้านเพาะเม็ด
โอ้นี่ครับพี่น้องพัก พอเมล็ด พอเมล็ดกลายพันธุ์ดีครับ
ต้นนี้
อันนี้คือเอามาให้เบิ้งพอเมล็ดซื่อๆได้ครับพี่น้องแต่ว่าเนื้อเยื่อเพื่อนก็เฮ็ดเป็นหลักอยู่แล้วของเพื่อนนะครับจะเป็นมาตรฐานเลยนะครับเนื้อเยื่อ แต่ว่าพอเมล็ดนี่จะจะมีแบบความสุกแล้วนะครับนี่ครับจะเพิ่มเพิ่มแล้วนะครับ ผมมาเพิ่นเจผมซิมอีกนี่เมืองส่ง นั่นนะหามาแล้วครับ
ชิมเบิ่งฮะ
เอาอีกแล้วพี่น้อง
หมดกัดเห็นว่ามัน
อันนี้ครับ อันนี้ครับพี่น้องก็ จันนี่หลายโลครับนี่เพิ่นว่านี่สิบโลขึ้นมันบ่
ประมาณสิบห้าโล
ตัวนี้ก็มาตรฐานครับแซ่บ หวานคือต้นแรกเลยครับ บ่ฝาดเลยครับ กินอินทผลัมเพิ่นบอกว่าให้กินของขวางมันบ่
กินแบบใดก็ได้ถ้ามันแสบต้นถ้ามันแสบเขากินแบบใดก็แสบคือเก่า
แมนอยู่ แมนครับกินขวาง
<laughs> แต่ตามแต่ถ้าต้นที่พัดฝาดต้องกัดแบบอืมไล่ขวาง
ได้ขวางให้ให้เขาเรียกว่าให้รสชาติมันทั่วมันบ่
อืม
แต่ว่าถ้า รสชาติแบบนี้นะครับกินไล่ใดก็แซ่บนะครับ อันนี้ครับพี่น้อง คักบ่ อ่าคักเลยครับ อ่านี่ครับพี่น้องโอ้มื้อนี้จัดเต็มเลยครับ อ่าอินทผลัมงามๆพี่น้อง จากสวนครับ
นี่ครับ
จากสวนพี่ประวิทย์นะครับ
นี่ครับ ก็เป็นสิบโลเลยนี่
ประมาณสิบโลได้เนาะ
จริงๆว่าเอาไว้ ประมาณสามสี่โลนี่แหละพอมัน มันใหญ่มากมันก็ใหญ่คือเก่า
อืม
ถ้าเกิดว่าเราเอาไว้หลายบ่แต่งก็ได้น้ำหนักซ้ำกัน
แมนบ่
แถมลูกน้อยบ่แซ่บ
อ่า แมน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  เพราะว่าถ้าลูกน้อยแล้วอ่าถ้าลูกมันหลายมันจะกระจายความหวาน
อืม
หาบ่ทั่วถึงนะครับ เป็นความรู้ไหมนะครับพี่น้อง ถ้าเอาไว้หน่อยๆซ้ำนี่นี่ รสชาติจะดีครับ นะครับถ้าไล่ละหาโลขึ้นนี่เพิ่นก็พอใจแล้วครับสำหรับพี่ประวิตรนะครับ ฟังสำเนียงการเว้านี่มาจากทางอีสานใต้บ่ครับ
มาจากอันสุรินทร์
สุรินทร์สุรินทร์ บ่
จังหวัดสุรินทร์
มาได้ไหมว่าแล้วตัวครับ ผมมามาจากทางสุรินทร์หมดละผมกับศรีเกต
อ๋อ
ใกล้ๆกันครับพี่น้อง อ่าพอดีผ่านมากับมาเล่นน้ำเพื่อนเคยมาเล่นน้ำเพื่อนแล้วทีนึงนะครับตั้งโดนแล้วครับ อ่าครับ
มาชมมาเรียนรู้ได้
ครับ กายุนี่ก็ปลูกได้ปลูกได้ห้าปีแล้วครับแต่ว่าผลผลิตก็
บ่หวงวิชา
อันนี้ก็เป็นปีที่สองเนาะ
เป็นปีที่สอง
ครับปีที่แล้วก็ได้ทุนแล้ววะ ได้ไป
ก็ว่าได้หลายปานใดหรอกปีที่แล้ว
บ่ได้หลายเป็นไดนะครับแต่ว่าปีนี้
<laughs> การตลาดบ่ดี
ครับปีนี้ก็น่าจะโอเคกว่าเก่านะครับก็
นี่ก็
เป็นกำลังใจให้เกษตรกรไทยครับผมอ่านี่ก็คือเฮ็ดเองผลิตเองนะครับ กับพี่น้องสนใจเดือนนานะครับต้นเดือนนาพี่น้อง
นี่เกรด เอ เกรดเอ
อ่าครับเกรดเอ
หมดเลยซ้ำนี่
ครับก็ติดตามได้ครับผมติดตามให้กำลังใจแล้วก็อยากกินอินทผลัมแซ่บๆนะครับก็ติดต่อพี่ประวิตรได้ครับ อ่าครับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆครับที่ติดตามรับชมก็ขอบคุณพี่ประวิตรน้ำครับที่
ครับสวัสดีครับ
ครับให้มาชมสวนครับสวัสดีครับบ่น้อยบ่ใหญ่พอดี
เอาก็ลงทุนแต่ช่วงแรกนะช่วงหน้างาน
อ่าลงทุนช่วงแรก
ก็ได้ลงทุนอย่างไร
แต่ว่าถ้าเฮ็ดผู้เดียวก็แต่ตัดหญ้าก็ตัดบ่ทันหรอกเออพี่น้องเอ้ย
บ่ท่านนี่หญ้านี่หญ้าค่านี่ตัดได้
ครับ หญ้าหลายครับ
เห็นว่าฝนตกมานี่สองมือเท่านั้นแหละขึ้น
ครับเคยจากอีสานใต้ครับมาพ้อกันครับศรีสะเกษครับ สุรินทร์ครับผม
ต้นนี้คือประจัน
โอ้ต้นนี้
คือสังเกตเบิ่งถ้าต้นมันใหญ่นี่ก็ต้องเอานอออก
อืมตัวนี้ต้นเอาเจ้าเอานอออกแล้วบ่
เอานอออกเพราะว่ามันเป็นด้วงนะก็
อ๋อ ถ้าเราบ่เอานอออกมันก็จะมาเลี้ยงนอมัน
นู่นน่ะซุมมีนอน่ะบ่มีโหนกโหนกน้อย
อืม ครับ
เล็ก
ครับขอบคุณหลายๆครับพี่น้องครับก็อย่าลืมต้นเดือนหน้าครับถ้าอยากกินอินทผลัมคือบ่าวโชคกินให้เบิ่งนะครับแซ่บๆหวานๆ อ่าบ่ฝาดนะครับก็ ติดต่อได้ครับพี่น้องครับ